ชอบที่หน้าตา สะดุดใจที่หน้าตาของตัวรถครับ แล้วก็ กับราคารถที่มันไม่สูงมาก ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อกรกิจกวีกิจวิรัตน์นะครับ ชื่อโบ๊ทครับ กิจการทางผมก็คือหลักๆก็จะเป็นรับเหมาก่อสร้างครับ พวกอาคารส่วนใหญ่ก็อยู่ในพัทยา โรงเรียนถ้าเป็นส่วนใหญ่ ครับ ชื่อบริษัทอิสซิลินคอนสตรักชั่นครับ ทีแรกก็ดูรีวิวแล้วประทับใจ หน้าตาของรถครับ เพื่อนที่เล่นกีฬาร่วมกัน เขาอยู่ใน GND ก็เลยถามเขาไปว่ารถมาหรือยังเขาบอกรถมาแล้ว วันที่ออกรถวันแรกก็วิ่งไปใส่ช่วงล่างเลยครับ ก็ใส่ช่วงล่างของ Profender ตัว Queen Series แล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กของ KMC ครับ ก็ใส่ยางของมิชลินครับ แล้วก็ส่วน ภายในก็เปลี่ยนพวงมาลัย เปลี่ยนเรือนไมล์ ใส่เครื่องเสียงหน้าจอ มีเปลี่ยนเบาะ ครับ หลังจากที่ได้ ขับเป็นครั้งแรก จุดที่ประทับใจเลยคือมุมเลี้ยว เวลาเลี้ยวกลับรถนี่ มันแคบแบบรถเก๋งเล็กๆเลยครับ จาก ทางที่เราไม่เคยกลับรถได้ เราก็ ชิดซ้ายแล้วก็ยูเทิร์นได้แบบคล่องตัวครับ ก็ตอนแรกอะซื้อมาให้ ลูกน้องในออฟฟิศได้ไว้ใช้งานวิ่งไปซื้อของอะไรเงี้ย แต่ เราพอเราแต่งเข้าไปขนาดนี้ลูกน้องก็ยังไม่กล้าจับ <laughs> ก็เลยตอนนี้ลูกพี่ขอใช้เองก่อน <laughs> พอขับไปไหนก็ไปจอดที่ไหนก็จะมีพวกฝรั่งอินเดียเข้ามาทักเข้ามาถามครับ ครับครับผมครับ